สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้กลุ่มฝนปกคลุมแนวจังหวัดบึงกาฬ นครปฐม สมุทรปราการ ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ฝนในวันนี้นะคะ ภาพรวมมีฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มกระจายตัวมากขึ้นในช่วงบ่ายค่ำค่ะ และขอให้ระวังฝนหนักภาคตะวันออกใกล้ชายฝั่ง ภาคใต้ใกล้แนวชายฝั่งค่ะ ฝนก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นและกระจายตัวทั่วถึงนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจนถึงสิ้นเดือนเกือบทุกภาคค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออก ทะเลอันดามันนะคะ มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก อยู่ทางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้นะคะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ส่วนภาคอื่นๆ ในวันนี้นะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้า ในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ร่องมรสุมกำลังอ่อนพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะคะ ทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากโดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nui's day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย